เคยรู้สึกไหมครับ ว่าทำไมเราพยายามแทบตาย แต่สุดท้ายก็แพ้คนที่หัวดีกว่า เคยแอบน้อยใจลึกๆไหมครับ ที่เกิดมาไม่มีแต้มต่อเหมือนคนอื่นเขา หันไปมองโต๊ะข้างๆในออฟฟิศเห็นเพื่อนร่วมงานบางคนเลื่อนขั้นเร็วกว่าแซงหน้าเราไป ทั้งที่ดูเหมือนเขาไม่ต้องพยายามอะไรมากมาย หรือไถหน้าจอโทรศัพท์ เห็นคนวัยเดียวกันประสบความสำเร็จกันง่าย ๆ จนเราอดไม่ได้ที่จะกลับมาถามตัวเองด้วยความเจ็บปวดว่า หรือเรามันเป็นแค่คนธรรมดาที่ไม่มีวันไปถึงจุดนั้น หรือโลกใบนี้มันถูกสร้างมาเพื่อคนเก่ง คนมีพรสวรรค์ หรือคนที่มีต้นทุนชีวิตสูงๆเท่านั้น ถ้าคำถามเหล่านี้เคยวนเวียนอยู่ในหัวคุณ ผมอยากให้คุณสูดหายใจลึกๆ และฟังทางนี้ให้ดีครับ เพราะความรู้สึกเจ็บปวดของการเป็นคนธรรมดาที่ต้องดิ้นรนกำลังจะถูกเยียวยาด้วยความจริงข้อหนึ่ง ความจริงที่พิสูจน์แล้วทางวิทยาศาสตร์ว่า สิ่งที่คุณคิดว่าตัวเองขาด อาจจะไม่ใช่ปัจจัยตัดสินความสำเร็จอย่างที่คุณเข้าใจมาตลอดชีวิต และคำตอบนั้นอยู่ในหนังสือเล่มนี้ครับ หนังสือที่จะบอกคุณว่า เมื่อคุณไม่มีแต้มต่อ คุณต้องใช้อะไรเพื่อพลิกเกมนี้ คำตอบนั้นรอคุณอยู่ตรงนี้แล้วครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่รายการเล่มล่าสุด ฟังหนังสือเปลี่ยนชีวิตนะครับ พื้นที่ที่เราจะหยิบยกหนังสือดีๆ มาย่อยให้ฟังง่าย เพื่อเปลี่ยนตัวอักษรให้กลายเป็นแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิต ก่อนที่เราจะไปเจาะลึกความลับที่จะปลดล็อกศักยภาพของคุณในวันนี้ ผมอยากชวนให้คุณกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้สักนิดนะครับ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดเนื้อหาดีๆ ที่จะช่วยยกระดับความคิดและจิตใจของคุณในทุกๆ ตอน เพราะผมเชื่อว่าแค่เปลี่ยนความคิดชีวิตก็เปลี่ยนแล้วครับ วันนี้เราจะมาไขรหัสลับจากหนังสือระดับ global bestseller หนังสือที่สั่นสะเทือนวงการจิตวิทยา และการพัฒนาตัวเองไปทั่วโลก GRIT The Power of Passion and Perseverance หรือในชื่อภาษาไทยที่แปลได้กระแทกใจสุดๆว่า สิ่งที่ต้องมีเมื่อคุณไม่มีแต้มต่อในชีวิต คุณผู้ฟังครับ หนังสือเล่มนี้ไม่ได้มาแค่ปลุกใจให้เราสู้ๆนะครับ แต่มันคือการเปิดเผย สมการลับสมการหนึ่ง ที่ผู้เขียนได้พิสูจน์ออกมาทางคณิตศาสตร์แล้วว่า ในสมการแห่งความสำเร็จที่แท้จริงนั้น ความพยายามมีค่าและมีน้ำหนักมากกว่าพรสวรรค์ถึง 2 เท่า ฟังไม่ผิดหรอกครับ ความพยายามสำคัญเป็น 2 เท่า ลองจินตนาการดูสิครับ ว่าถ้าโลกนี้ไม่ได้ตัดสินกันที่ใครหัวไวกว่า หรือใครเกิดมาพร้อมมันสมองระดับอัจฉริยะ แต่ความสำเร็จวัดกันที่ตัวแปรอื่นที่เราทุกคนสร้างขึ้นเองได้ ตัวแปรที่เปลี่ยนคนธรรมดาธรรมดา เดินดินกินข้าวแกง ให้กลายเป็นตำนานที่โลกต้องจารึก สมการนี้มันหน้าตาเป็นอย่างไร และทำไมมันถึงมีพลังมหาศาลขนาดที่พลิกชีวิตคนธรรมดา ให้แสงหน้าอัจฉริยะได้ เดี๋ยวเราจะได้รู้คำตอบที่น่าทึ่งนี้ไปพร้อม ๆ กันครับ อ้อและสำหรับใครที่ฟังจบแล้วรู้สึกอิน อยากมีคัมภีร์เล่มนี้ติดหัวเตียงไว้เตือนใจ หรืออยากอ่านรายละเอียดเจาะลึกด้วยตัวเอง ผมได้แปะลิงก์สั่งซื้อหนังสือฉบับภาษาไทยตัวเล่มจริง ไว้ให้ในคำบรรยายด้านล่างเรียบร้อยแล้วนะครับ ลองกดเข้าไปดูกันได้ แต่ก่อนที่เราจะไปถอดรหัสสมการเปลี่ยนชีวิตนั้น ผมอยากพาคุณย้อนเวลากลับไปจุดเริ่มต้นสักนิดครับ ไปทำความรู้จักกับผู้หญิงคนหนึ่ง ผู้ที่เป็นเจ้าของทฤษฎีนี้ เรื่องราวของเธอไม่ได้เริ่มในห้องแลบทดลอง แต่เริ่มต้นจากการตัดสินใจทิ้งอาชีพที่ใครๆก็ใฝ่ฝัน เพื่อก้าวเข้าไปสู่สมรภูมิความจริงในห้องเรียนธรรมดาธรรมดาแห่งหนึ่ง ผู้หญิงคนนั้นคือแองเจล่า ดักเวิร์ธครับ โปรไฟล์ของเธอ ถ้าพูดตามภาษาบ้านเรา ก็ต้องบอกว่าครบเครื่องหรือระดับหัวกะทิเลยล่ะครับ เพราะก่อนหน้านี้ เธอเคยทำงานในตำแหน่งที่ปรึกษาด้านการจัดการ หรือ Management Consultant ให้กับบริษัทที่ปรึกษาระดับโลกอย่าง McKinsey ซึ่งเป็นอาชีพที่รายได้สูงลิบลิ่ว เป็นอาชีพในฝันที่ใครๆก็อยากทำ แต่เชื่อไหมครับ วันดีคืนดี เธอกลับตัดสินใจลาออกจากงานที่แสนมั่นคงนั้น แล้วผันตัวไปเป็นครูสอนคณิตศาสตร์ให้กับเด็กชั้นเกรด 7 หรือเทียบเท่ากับม.1 บ้านเรา ในโรงเรียนรัฐบาลแห่งหนึ่งในมหานครนิวยอร์ก และที่ห้องเรียนธรรมดาธรรมดานี่แหละครับ ที่ทำให้เธอได้เจอกับความจริงที่น่าตกใจ ในฐานะครูสอนเลข เธอก็คาดหวังเหมือนกับพวกเราทุกคนนั่นแหละครับว่า เด็กที่หัวดีหรือมีผลทดสอบ IQ สูงๆ น่าจะเรียนรู้ได้ไวและทำคะแนนสอบได้ดีที่สุดใช่ไหมครับ แต่สิ่งที่เธอเจอหน้างานจริง กลับตาลปัตรครับ เธอพบว่าเด็กที่ IQ สูงเสียดฟ้าหลายคน กลับทำคะแนนได้ไม่ดีเท่าที่ควร ในขณะเดียวกัน เด็กบางคนซึ่งดูเหมือนจะเป็นเด็กหัวปานกลาง ไม่ได้มีแววอัจฉริยะ หรือคิดเลขไวปานจรวด กลับทำคะแนนได้ระดับท็อปของห้อง แองเจล่าเริ่มสังเกตเห็นว่า ตัวแปรที่ทำให้เด็กกลุ่มหลังนี้ประสบความสำเร็จ ไม่ใช่สมองที่ประมวลผลไวเหมือนคอมพิวเตอร์ครับ แต่มันคือพฤติกรรมบางอย่าง พฤติกรรมที่ก้มหน้าก้มตาทำโจทย์ ผิดแล้วแก้ ไม่เข้าใจก็ถาม ล้มเหลวก็เริ่มใหม่ หรือที่ภาษาบ้านเราเรียกว่า พวกกัดไม่ปล่อยนั่นเองครับ ความสงสัยนี้มันกวนใจเธอมากครับ ว่าทำไมพรสวรรค์ถึงไม่ใช่เครื่องการันตีความสำเร็จเสมอไป จนเธอตัดสินใจเปลี่ยนเส้นทางชีวิตอีกครั้ง กลับไปเรียนต่อปริญญาเอกด้านจิตวิทยา เพื่อหาคำตอบนี้ให้แน่ชัด และในที่สุด งานวิจัยและการทุ่มเทของเธอ ก็ไปเตะตาคณะกรรมการ จนเธอได้รับรางวัลอันทรงเกียรติที่ชื่อว่า MacArthur Fellowship หรือที่คนในวงการเขารู้จักกันในชื่อเล่นว่า ทุนอัจฉริยะครับ มันเป็นเรื่องที่ตลกร้ายและน่าทึ่งในเวลาเดียวกันนะครับ คุณลองคิดดูสิครับ ผู้หญิงคนนี้ได้รับรางวัลที่ชื่อว่าอัจฉริยะ จากการพิสูจน์ให้โลกรู้ว่า ความเป็นอัจฉริยะไม่ใช่สิ่งสำคัญที่สุดในการประสบความสำเร็จ แต่เดี๋ยวก่อนครับ ถ้าผลลัพธ์มันชัดเจนขนาดนี้ ถ้าคณิตศาสตร์และจิตวิทยาพิสูจน์แล้วว่า ความทรหดหรือ grit สำคัญกว่าความฉลาด แล้วทำไม ทำไมพวกเราส่วนใหญ่รวมถึงสังคมบ้านเรา ถึงยังเทใจไปชื่นชมแต่คนที่มีพรสวรรค์ ทำไมเวลาเราเห็นนักกีฬาฟุตบอลเก่งๆ หรือดาราที่แสดงละครได้สมบทบาท เราถึงชอบอุทานว่า โห เขาเกิดมาเพื่อสิ่งนี้จริง ๆ หรือคนนี้เขามีของ แทนที่จะพูดว่าเขาคงซ้อมหนักน่าดูเลยนะ ความเชื่อฝังหัวแบบนี้ แองเจล่าบอกว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องบังเอิญครับ แต่มันอาจจะเป็นคำลวงโลกครั้งใหญ่ที่เราสร้างขึ้นมาเพื่อหลอกตัวเอง มันเกี่ยวข้องกับกลไกทางจิตวิทยาบางอย่างที่ลึกล้ำ และเกี่ยวพันกับอีโก้ของเราโดยตรง ทำไมเราถึงเสพติดคำว่าพรสวรรค์ และทำไมการเชื่อในพรสวรรค์อาจจะเป็นการทำร้ายตัวคุณเองโดยไม่รู้ตัว เดี๋ยวช่วงหน้าผมจะพาไปกระชากหน้ากากมายาคตินี้กันครับ
ครับ เรื่องนี้มันน่าสนใจตรงที่ลึกๆ แล้วพวกเราทุกคนอาจจะเป็นคนปากไม่ตรงกับใจก็ได้ครับ ในหนังสือแองเจล่าเรียกสิ่งนี้ว่า naturalness bias หรืออคติที่มีต่อความเป็นธรรมชาติ ซึ่งมีการทดลองทางจิตวิทยาหลายชิ้นยืนยันเรื่องนี้ครับ ผลการทดลองบอกว่า ถึงแม้ปากเราจะบอกว่าเราชื่นชมคนขยัน เราชอบคนที่สู้ชีวิต แต่เมื่อถึงเวลาต้องเลือกจริง ๆ ไม่ว่าจะเลือกจ้างคนเข้าทำงาน หรือเลือกที่จะลงทุนในธุรกิจสตาร์ทอัพ จิตใต้สำนึกของเรากลับเทคะแนนให้กับคนที่ดูเหมือนมีพรสวรรค์ติดตัวมาแต่เกิด มากกว่าคนที่พยายามอย่างหนักครับ ลองนึกภาพวงการบันเทิงบ้านเราก็ได้ครับ เวลาเราเห็นดารานักร้องที่ร้องเพลงเพราะมากๆ หรือแสดงละครเก่งๆ คำชมแรกที่เรามักจะหลุดปากออกมาคืออะไรครับ โอ้โห คนนี้ฟ้าประทานมาชัดๆ หรือเกิดมาเพื่อเป็นดาวจริง ๆ เรามักจะมองว่าความเก่งของเขาคือความมหัศจรรย์ คือเวทมนต์บางอย่างที่คนธรรมดาอย่างเราเอื้อมไม่ถึง และจุดนี้แหละครับ ที่แองเจล่าได้ยกแนวคิดของนักปรัชญาชื่อดังอย่างฟรีดริช นีชขึ้นมาอธิบาย นีชเคยเขียนไว้ทำนองว่า ที่เราชอบยกย่องใครสักคนว่าเป็นอัจฉริยะ หรือเป็นเทพเจ้า จริง ๆ แล้วเราไม่ได้ทำเพื่อยกย่องเขาหรอกครับ แต่เราทำเพื่อปกป้องอีโก้ของตัวเราเอง ฟังดูเจ็บจี๊ดไหมครับ นีชอธิบายว่า ถ้าเราเชื่อว่าความสำเร็จของคนคนหนึ่งเกิดจากพรสวรรค์ที่ฟ้าประทานมา หรือเกิดจากพันธุกรรมที่สุดยอด เราก็จะรู้สึกสบายใจครับ เราจะบอกตัวเองว่า อ๋อ ที่เขาทำได้เพราะเขามีของวิเศษ ส่วนฉันไม่มี ฉันก็เลยทำไม่ได้ แล้วเราก็นั่งดูทีวีต่อได้อย่างสบายใจโดยไม่ต้องรู้สึกผิด แต่ในทางกลับกัน ถ้าเรารู้ความจริงว่าความอัจฉริยะนั้นสร้างขึ้นได้ ถ้าเรารู้ว่านักฟุตบอลระดับโลกคนนั้นซ้อมหนักกว่าเรา 10 เท่า หรือนักธุรกิจร้อยล้านคนนั้นตื่นเช้ามาทำงานในขณะที่เรายังนอนอยู่ ความจริงข้อนี้มันจะย้อนกลับมาทิ่มแทงเราทันทีครับ มันจะบอกว่าจริง ๆ แล้วแกก็ทำได้นะ แต่แกแค่ขี้เกียจจนกว่าจะทำ เห็นไหมครับ การเชื่อในพรสวรรค์มันคือ safe zone ทางจิตวิทยาชั้นดี เปรียบเทียบให้เห็นภาพชัดๆแบบไทยๆเลยนะครับ มันเหมือนเวลาเราเห็นคนถูกหวยรางวัลที่ 1 กับเห็นคนเก็บหอมรอมริบจนรวย แน่นอนว่าเราชื่นชมคนเก็บเงินครับ แต่ลึกๆแล้วเราตื่นเต้นกับคนถูกหวยมากกว่า เราอยากเป็นคนถูกหวยมากกว่า เพราะมันดูเหมือนปาฏิหาริย์ที่ไม่ต้องออกแรง ในขณะที่การเก็บเงินวันละนิดมันดูน่าเบื่อและทรมาน การมองว่าความสำเร็จคือเวทมนต์จึงเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดที่เราจะหนีความจริง แต่คำถามสำคัญคือ ถ้าเราเลิกหลอกตัวเอง ถ้าเราถอดแว่นตาที่ชื่อว่าอคติพรสวรรค์ออกไป แล้วมองเข้าไปที่ไส้ในของความสำเร็จจริง ๆ หน้าตามันจะเป็นอย่างไร แองเจลา ดักเวิร์ดได้ถอดรหัสออกมาเป็นสมการคณิตศาสตร์ที่เรียบง่ายแต่ทรงพลังมากครับ สมการที่จะบอกว่าพรสวรรค์มีที่ยืนอยู่ตรงไหน และทำไมความพยายามถึงมีค่าเป็น 2 เท่าในสมการนี้ เตรียมกระดาษกับปากกาไว้เลยนะครับ เพราะช่วงหน้าผมจะพาคุณไปถอดสมการความสำเร็จที่โรงเรียนไม่เคยสอน แล้วคุณจะพบว่าความเป็นอัจฉริยะอาจจะอยู่ในมือคุณมาตั้งนานแล้วก็ได้ครับ
เอาละครับ ถ้าในมือคุณมีกระดาษกับปากกาแล้ว เรามาเริ่มเขียนสมการบรรทัดแรกไปพร้อมกันเลยครับ สมการที่ 1 เขียนลงไปเลยครับว่า พรสวรรค์คูณความพยายาม เท่ากับทักษะ ตรงนี้หมายความว่ายังไง แองเจล่า ดักเวิร์ดอธิบายว่า พรสวรรค์คือความเร็วในการพัฒนาทักษะเมื่อเราลงแรงครับ พูดง่ายๆ คือ ถ้าคุณหัวไว คุณอาจจะเรียนรู้ได้เร็วกว่าคนอื่น แต่ถ้าคุณไม่ใส่ความพยายามลงไป ตัวคูณเป็นศูนย์ผลลัพธ์ก็คือศูนย์ครับ คุณจะไม่มีวันเกิดทักษะขึ้นมาได้เลย แต่นั่นยังไม่ใช่จุดที่น่าตื่นเต้นที่สุดครับ เพราะทักษะเพียงอย่างเดียวยังไม่ใช่ความสำเร็จ เรามาดูสมการบรรทัดที่ 2 กันต่อครับ เขียนบรรทัดถัดมาเลยครับว่า ทักษะคูณความพยายามเท่ากับความสำเร็จ คุณสังเกตเห็นอะไรไหมครับ ใช่ครับ ตัวแปรที่ชื่อว่าความพยายามหรือ effort มันปรากฏตัวขึ้นถึง 2 ครั้ง ครั้งแรก ความพยายามช่วยเปลี่ยนพรสวรรค์ให้กลายเป็นทักษะ และครั้งที่ 2 ความพยายามตัวเดิมนี่แหละครับ ที่จะเปลี่ยนทักษะให้กลายเป็นความสำเร็จที่เป็นรูปธรรม เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนแบบไทยๆ ลองนึกภาพนักมวยไทยระดับแชมป์โลกดูสิครับ เด็กบางคนเกิดมาพร้อมร่างกายที่ยืดหยุ่น สายตาดี นี่คือพรสวรรค์ แต่ถ้าเขานอนอยู่บ้านเฉยๆ เขาก็เป็นแค่เด็กตัวอ่อนคนหนึ่ง เขาต้องตื่นตี 5มาวิ่ง มาเตะกระสอบทรายเป็นแสนแสนครั้ง ใส่ความพยายามลงไป จนร่างกายนั้นกลายเป็นอาวุธที่แม่นยำและรุนแรง นี่คือสมการแรกที่ทำให้เกิดทักษะมวยไทยครับ แต่แค่นั้นเขายังไม่ใช่แชมป์โลกนะครับ เขาต้องเอาทักษะนั้นกลับมาใส่ความพยายามอีกครั้ง ด้วยการขึ้นชก เจ็บตัว ลดน้ำหนัก แก้เกมคู่ต่อสู้ ครั้งแล้วครั้งเล่า ความพยายามครั้งที่ 2 นี่แหละครับ ที่เปลี่ยนนักมวยฝีมือดี ให้กลายเป็นตำนานที่มีเข็มขัดแชมป์คาดเอว หรือก็คือความสำเร็จนั่นเองครับ หรือลองนึกถึงงานประณีตศิลป์อย่างการแกะสลักผลไม้ของไทยเราก็ได้ครับ คุณอาจจะมีมือที่นิ่งมาก มีสายตาศิลป์ที่มองเห็นลวดลายในแตงโม นั่นคือพรสวรรค์ แต่ถ้าคุณไม่จับมีดแกะสลักมาซ้อมปอก ซ้อมกรีด วันละหลายชั่วโมง นิ้วคุณก็จะไม่เรียนรู้น้ำหนักมีด คุณก็จะได้แค่ทักษะพื้นฐาน และต่อให้คุณแกะสวยแล้ว แต่ถ้าคุณไม่พยายามแกะผลงานชิ้นแล้วชิ้นเล่าเพื่อส่งประกวด หรือเพื่อจัดเลี้ยงในงานสำคัญ ทักษะนั้นก็เป็นแค่ของสะสมส่วนตัว ไม่ใช่ความสำเร็จที่โลกจดจำ ดังนั้นสิ่งที่แองเจล่า ดักเวิร์ดพยายามตะโกนบอกเราผ่านสมการนี้ก็คือ ความพยายามมีค่าเป็น 2 เท่าเสมอในสมการของชีวิตครับ ถ้าคุณมีพรสวรรค์แต่ขาดความพยายาม สิ่งที่คุณมีมันไม่ใช่ความสำเร็จ แต่มันมีชื่อเรียกที่น่าเจ็บปวดว่า ศักยภาพที่ถูกทิ้งขว้าง ฟังดูสมเหตุสมผลใช่ไหมครับ ในทางทฤษฎีมันดูเรียบง่ายมาก แค่ใส่ความพยายามลงไป2รอบ แต่ในทางปฏิบัติการจะคงความพยายามให้ต่อเนื่องยาวนาน ทั้งตอนสร้างทักษะและตอนสร้างผลงาน มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับ มันต้องใช้อะไรบางอย่างที่มากกว่าแค่การกัดฟันสู้ คำถามคือ คนที่มี grit คนที่สามารถยืนหยัดใส่ความพยายามลงไปในสมการซ้ำแล้วซ้ำเล่าโดยไม่ถอดใจ เขาสร้างหัวใจที่แกร่งขนาดนั้นขึ้นมาได้อย่างไร มันมีโครงสร้างภายในครับ เปรียบเสมือนเสาหลัก4ต้นที่ค้ำยันจิตใจของพวกเขาไว้ ถ้าคุณอยากรู้ว่าเสาหลักทั้ง 4 ต้นนั้น ที่จะช่วยให้คุณยืนระยะได้ยาวนานเหมือนคนที่มี grit มีอะไรบ้าง และเราจะสร้างมันขึ้นมาได้อย่างไร ในช่วงหน้าผมจะพาคุณไปสำรวจ 4 เสาหลักสร้างใจแกร่ง ที่เริ่มสร้างได้จากภายในตัวคุณเองครับ
กลับมาสานต่อกันครับ จากช่วงที่แล้วเราทิ้งท้ายกันไว้ด้วยคำถามสำคัญว่า คนที่มี grit หรือความทรหดอดทนนั้น เขาสร้างใจที่แกร่งดังหินผาขึ้นมาได้อย่างไร มันไม่ได้เกิดขึ้นเพียงชั่วข้ามคืนนะครับ และมันไม่ได้เกิดจากการกัดฟันสู้เพียงอย่างเดียว แองเจล่า ดักเวิร์ดได้ถอดรหัสออกมาแล้วครับว่า การจะมีความทรหดที่ยั่งยืนได้นั้น ต้องอาศัยองค์ประกอบภายใน 4 อย่าง ที่เปรียบเสมือนเสาหลักค้ำยันจิตใจเราไว้ เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนที่สุด ผมอยากให้คุณลองจินตนาการถึง การปลูกต้นไม้ใหญ่สักต้นครับ ต้นไม้แห่งความสำเร็จที่จะยืนต้นตระหง่านท้าลมฝน เสาหลักทั้ง 4 ต้นนี้ คือวงจรชีวิตของต้นไม้นั้นครับ องค์ประกอบแรกคือ interest หรือความสนใจ นี่คือจุดเริ่มต้นของทุกอย่างครับ เปรียบเสมือนเมล็ดพันธุ์ คนที่มี grit ไม่ได้เริ่มต้นจากการฝืนทำในสิ่งที่เกลียด แต่เขาเริ่มจากความชอบ ความหลงใหล แต่เดี๋ยวก่อนครับ แองเจล่าเน้นย้ำไว้อย่างน่าสนใจว่าคำว่า passion หรือความหลงใหลในที่นี้ ไม่ใช่ความรู้สึกตื่นเต้นวูบวาบเหมือนรักแรกพบนะครับ แต่มันเหมือนความรักที่ค่อยๆก่อตัว ค่อยๆซึมลึก หลายคนเข้าใจผิดว่าต้องหางานที่ใช่ให้เจอทันที แต่จริงๆ แล้วความสนใจมันต้องใช้เวลาในการสำรวจ ลองผิดลองถูก จนเจอกับเมล็ดพันธุ์ที่เราอยากจะดูแลมันไปตลอดชีวิต ถ้าไม่มีใจรักเป็นทุนเดิม ยากมากครับที่จะมีความทรหดได้ตลอดรอดฝั่ง เมื่อมีเมล็ดพันธุ์แล้วก็มาถึงองค์ประกอบที่ 2 practice หรือการฝึกฝน เปรียบเสมือนการรดน้ำพรวนดินครับ ต้นไม้จะโตไม่ได้เลยถ้าขาดการดูแล แต่การฝึกฝนของคนที่มี grit นั้น ไม่ใช่แค่การทำซ้ำๆไปวันๆแบบขอไปทีนะครับ แต่มันคือการลงมือทำด้วยความตั้งใจ มีวินัย และพยายามทำให้ดีขึ้นกว่าเมื่อวานเสมอ ในหนังสือใช้คำว่า daily discipline หรือวินัยในทุกๆวัน เหมือนชาวสวนที่ต้องตื่นมารดน้ำใส่ปุ๋ยทุกเช้าไม่ว่าจะฝนตกหรือแดดออก การฝึกฝนนี่เองครับ ที่จะเปลี่ยนความชอบให้กลายเป็นความเชี่ยวชาญ
องค์ประกอบที่ 3 เมื่อต้นไม้เติบใหญ่แล้ว สิ่งที่ตามมาคือ purpose หรือจุดมุ่งหมาย เปรียบได้กับร่มเงาและผลไม้ที่ต้นไม้นั้นมอบให้กับผู้อื่นครับ นี่เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเลยนะครับ เพราะความชอบส่วนตัวอาจจะพาเรามาได้ครึ่งทาง แต่สิ่งที่จะทำให้เรายืนระยะได้ยาวนานเป็น 10 10 ปี คือความรู้สึกว่าสิ่งที่ฉันทำมันมีความหมายต่อผู้อื่น แองเจล่าบอกว่าคนที่มี grit สูงๆ จะมองงานของเขาด้วยมุมมองที่กว้างกว่าตัวเอง มันไม่ใช่แค่ฉันอยากเป็นที่หนึ่ง แต่มันคืองานของฉันช่วยให้ชีวิตคนอื่นดีขึ้นได้อย่างไร เหมือนต้นไม้ใหญ่ที่ไม่ได้ยืนต้นเพื่อตัวเอง แต่เพื่อแผ่กิ่งก้านให้ร่มเงาแก่ผู้คน ความรู้สึกว่าเรามีคุณค่าต่อสังคมเนี่ยแหละครับ คือเชื้อเพลิงชั้นดีที่ไม่หวั่นหมด และองค์ประกอบสุดท้าย สิ่งที่ขาดไม่ได้เลย hope หรือความหวัง เปรียบได้กับแสงแดดครับ ต้นไม้ขาดแสงแดดไม่ได้ฉันใด คนเราก็ขาดความหวังไม่ได้ฉันนั้น แต่ความหวังในที่นี้ไม่ใช่การนั่งรอโชคชะตาและหวังว่าพรุ่งนี้จะดีขึ้นนะครับ แต่มันคือความหวังแบบ growth mindset ความเชื่อมั่นอย่างแรงกล้าว่าฉันพัฒนาได้ ความพยายามของฉันจะสร้างการเปลี่ยนแปลงได้ มันคือแสงแดดที่ส่องสว่างในวันที่พายุเข้า ในวันที่เราล้มเหลว ความหวังตัวนี้แหละครับที่จะฉุดให้เราลุกขึ้นมารดน้ำพรวนดินต่อไป ครบแล้วครับ 4 เสาหลัก หรือวงจรแห่งต้นไม้ของคนที่มี grit เริ่มจาก interest หล่อเลี้ยงด้วย practice เติบโตเพื่อ purpose และโอบล้อมด้วย hope ฟังดูเหมือนจะเรียบง่ายนะครับ ปลูกต้นไม้รดน้ำรอวันเติบโต แต่ผมเชื่อว่าหลายท่านอาจจะกำลังสะดุดใจตรงขั้นตอนของการรดน้ำพรวนดิน หรือการฝึกฝน เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมบางคนทำงานเดิมซ้ำๆมา 10 ปี รดน้ำต้นไม้ต้นเดิมทุกวัน แต่ทำไมเขาถึงไม่เก่งขึ้นเลยทำไมทักษะเขาถึงหยุดนิ่ง หรือว่าเขารดน้ำผิดวิธี การฝึกฝนแบบไหนกันแน่ที่จะเปลี่ยนมือสมัครเล่นให้กลายเป็นมืออาชีพ แองเจล่า ดักเวิร์ธบอกว่าแค่ซ้อมเยอะไม่ได้แปลว่าจะเก่งขึ้นครับ มันมีความลับของการซ้อมที่เรียกว่า deliberate practice ซ่อนอยู่ และช่วงหน้าผมจะพาคุณไปเจาะลึกเรื่องนี้กันครับว่าซ้อมแบบไหนถึงจะเรียกว่าซ้อมให้เทพ และทำไมการซ้อมที่ดีถึงต้องแลกมาด้วยความรู้สึกที่ไม่สบายตัว เดี๋ยวกลับมาพบกันครับ
ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่วงที่ 7 ครับ เรากำลังคุยกันถึงหนังสือ GRIT และค้างกันไว้ที่คำถามสำคัญว่าทำไมคนบางคนทำงานเดิมซ้ำๆมาเป็น 10 ปี แต่กลับไม่มีความเชี่ยวชาญเพิ่มขึ้นเลยคำตอบของเรื่องนี้แองเจล่า ดักเวิร์ธเธออธิบายไว้อย่างน่าสนใจมากครับ เธอแยกแยะความแตกต่างระหว่างการทำซ้ำกับการฝึกฝนอย่างจดจ่อ หรือที่ในหนังสือใช้คำว่า deliberate practice ครับ ลองจินตนาการภาพตามผมนะครับ สมมุติว่าคุณขับรถไปทำงานทุกวันเป็นเวลา 20 ปี ช่วงบินในการขับรถของคุณนี่มหาศาลเลยใช่ไหมครับ เป็นหมื่นชั่วโมงแน่นอน
แต่ถามว่าการขับรถมา 20 ปีทำให้คุณกลายเป็นนักแข่งรถฟอร์มูล่าวันได้ไหมครับ คำตอบคือ ไม่ ถูกไหมครับ เพราะอะไร เพราะเวลาเราขับรถไปทำงาน เราขับด้วยระบบออโต้ไพลอตครับ เราขับไป ฟังเพลงไป คิดเรื่องงานไป หรือคุยโทรศัพท์ไป เราทำมันจนชิน จนเราไม่ต้องใช้สมาธิในการควบคุมรถแล้ว เราอยู่ในสิ่งที่เรียกว่า comfort zone ของการขับขี่ เราไม่ได้โฟกัสว่าเข้าโค้งนี้องศาผิดไปไหม หรือเหยียบเบรกช้าไปกี่มิลลิวินาที นี่แหละครับคือกับดัก การทำซ้ำแบบเดิมๆ โดยไม่โฟกัสจุดบกพร่อง ต่อให้ทำไปอีก 10 ปี ทักษะก็เท่าเดิมครับ เทียบกับคนที่ตั้งใจฝึกขับรถแข่ง หรือแม้แต่คนที่เพิ่งหัดขับรถใหม่ๆ ทุกวินาทีของเขาคือการจดจ่อครับ มือจับพวงมาลัยแน่น ตาจ้องถนน หูฟังเสียงเครื่องยนต์ เขาจะรู้ทันทีว่าเมื่อกี้เข้าเกียร์ผิด เมื่อกี้เลี้ยววงกว้างไป และเขาจะพยายามแก้ไขในรอบถัดไปทันที นี่คือความแตกต่างระหว่าง คนที่มีประสบการณ์ 20 ปี กับคนที่มีประสบการณ์ 1 ปี ซ้ำกัน 20 ครั้งครับ หรือลองดูตัวอย่างที่ใกล้ตัวคนทำงานออฟฟิศอย่างเราๆก็ได้ครับ เรื่องการพิมพ์งาน หลายท่านพิมพ์คอมพิวเตอร์ทุกวันวันละหลายชั่วโมง แต่ทำไมเราถึงไม่ได้พิมพ์เร็วขึ้นแบบก้าวกระโดดทำไมเรายังพิมพ์ผิดผิดถูกถูกๆอยู่เหมือนเดิม ก็เพราะเราพิมพ์แค่ให้งานเสร็จครับ เราไม่ได้ตั้งเป้าว่า วันนี้ฉันจะพิมพ์ให้เร็วขึ้น 5 คำต่อนาที หรือฉันจะฝึกพิมพ์โดยไม่มองแป้นเลยเป็นเวลา 1 ชั่วโมง ถ้าเราไม่ตั้งใจฝืนธรรมชาติเดิมๆ ทักษะเราก็จะหยุดอยู่กับที่ครับ หัวใจสำคัญของ Deliberate Practice ที่คุณแองเจล่าเน้นย้ำมากๆในหนังสือเล่มนี้คือ มันต้องเจ็บปวดครับ ฟังดูซาดิสนิดหน่อยนะครับ แต่เธอหมายความว่าการฝึกฝนที่จะสร้าง grit ได้จริง ต้องเกิดขึ้นนอก comfort zone ครับ มันคือช่วงเวลาที่คุณต้องเผชิญหน้ากับจุดอ่อนของตัวเอง คุณต้องเลือกทำในสิ่งที่คุณยังทำไม่ได้ หรือทำได้ไม่ดี และทำมันซ้ำๆจนกว่าจะทำได้ ซึ่งกระบวนการนี้มันไม่สนุกครับ มันอึดอัด มันเหนื่อย และมันทำให้เรารู้สึกว่าตัวเองไม่เก่งเอาซะเลย ดักเวิร์ธถึงขั้นบอกว่า ถ้าตอนซ้อมคุณรู้สึกสนุกและเพลิดเพลิน เป็นไปได้ว่าคุณอาจจะยังไม่ได้ทำ deliberate practice อย่างแท้จริง คุณอาจจะแค่กำลังทำในสิ่งที่คุณถนัดอยู่แล้ว แต่ข่าวดีก็คือ ความรู้สึกไม่สบายตัวนี่แหละครับ คือสัญญาณว่าสมองและทักษะของคุณกำลังเติบโต เหมือนคนเล่นกล้ามครับ ถ้าเรายกเวทน้ำหนักเท่าเดิมที่เรายกไหวสบายๆ กล้ามเนื้อก็ไม่ขึ้น มันต้องยกน้ำหนักที่ทำให้เราตัวสั่นทำให้เราปวด นั่นแหละครับ กล้ามเนื้อถึงจะถูกสร้างขึ้นมาใหม่ ดังนั้นสูตรลับของคนที่มี grit ไม่ใช่แค่ความขยันทำซ้ำ แต่คือความกล้าที่จะโอบกอดความลำบากใจในการฝึกฝน กล้าที่จะมองหาข้อผิดพลาด แล้วแก้ไขมันทีละจุด ทีละจุดอย่างไม่ลดละครับ ทีนี้เราคุยกันมาเยอะแล้วเกี่ยวกับการสร้าง grit จากภายในตัวเราเอง ทั้งความชอบ การฝึกฝน เป้าหมาย และความหวัง แต่ผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังหลายท่าน โดยเฉพาะคนที่เป็นพ่อแม่ หรือเป็นหัวหน้างาน น่าจะมีคำถามในใจว่า แล้วถ้าฉันอยากสร้างสิ่งนี้ให้คนอื่นละ อยากให้ลูกมีความทรหดอดทน อยากให้ลูกน้องสู้งานไม่ยอมแพ้ ต้องทำยังไง การสร้าง grit จากภายนอกเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมากนะครับ ถ้าเข้มงวดไปเด็กก็อาจจะต่อต้าน ถ้าใจดีไปก็กลายเป็น spoil จนเหยียบขี้ไก่ไม่ฝ่อ มันมีเส้นบางๆที่คั่นอยู่ครับ ระหว่างการเป็นเผด็จการกับการเป็นผู้สนับสนุนที่ดี แองเจล่า ดักเวิร์ธเรียกสิ่งนี้ว่า wise parenting หรือการเลี้ยงดูอย่างชาญฉลาด และเธอยังมีกฎเหล็กประจำบ้านข้อหนึ่งที่ชื่อว่า The Hard Thing Rule กฎนี้คืออะไร และจะช่วยปั้นคนให้เป็นยอดนักสู้ได้อย่างไร เดี๋ยวช่วงหน้าเรามาไขความลับการสร้างคนพันธุ์แกร่งกันต่อ
กลับมาที่คำถามสำคัญครับ ว่าเราจะสร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเกิด grit ได้อย่างไร โดยเฉพาะกับคนที่เรารัก หรือทีมงานที่เราดูแล แองเจล่า ดักเวิร์ธอธิบายเรื่องนี้ผ่านกราฟง่ายๆครับ แกนตั้งคือความเข้มงวด หรือความคาดหวังที่สูง ส่วนแกนนอนคือความสนับสนุน หรือความอบอุ่นใกล้ชิด ถ้าคุณเข้มงวดมาก แต่สนับสนุนน้อย อันนี้คือเผด็จการครับ ลูกน้องหรือลูกหลานจะทำตามเพราะกลัว แต่ใจไม่ได้สู้จริง ในทางกลับกัน ถ้าสนับสนุนมาก โอ้ทุกอย่าง แต่ไม่เคยคาดหวังอะไรเลย อันนี้คือการตามใจจนเสียคนครับ เหมือนคำโบราณที่ว่า พ่อแม่รังแกฉัน สิ่งที่หนังสือเล่มนี้แนะนำคือจุดที่สมดุลครับ เรียกว่า wise parenting หรือการเลี้ยงดูอย่างชาญฉลาด นั่นคือคุณต้องอยู่มุมขวาบนของกราฟ มีความคาดหวังที่สูง แต่ในขณะเดียวกันก็ให้การสนับสนุนที่สูงตามไปด้วย มันคือการบอกลูกน้องหรือลูกของคุณว่า พ่อคาดหวังในตัวลูกมากนะ เพราะพ่อรู้ว่าลูกทำได้ และพ่อจะอยู่ตรงนี้เพื่อช่วยให้ลูกทำมันจนสำเร็จ เห็นภาพไหมครับ มันไม่ใช่การถือไม้เรียวรอตี แต่เป็นการยืนรอรับเมื่อเขาล้ม แล้วผลักดันให้เขาลุกขึ้นสู้ต่อ และเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุดที่คุณแองเจล่าใช้กับครอบครัวของเธอเอง และผมอยากแนะนำให้คุณผู้ฟังลองนำไปปรับใช้ดู คือกฎที่ชื่อว่า The Hard Thing Rule หรือกฎเรื่องยาก กฎนี้มีอยู่ 3 ข้อครับ ฟังดูง่ายแต่ทำไม่ง่ายนะครับ ข้อที่ 1 ทุกคนในบ้านต้องทำเรื่องยากหนึ่งอย่าง เรื่องยากในที่นี้คืออะไรก็ได้ครับ ดนตรี กีฬา หรือการเรียนภาษา ขอแค่เป็นสิ่งที่ต้องมีการฝึกฝนอย่างจริงจัง แบบที่เราคุยกันในช่วงที่แล้ว คือต้องมีการซ้อมแบบ deliberate practice ไม่ใช่แค่ไปวิ่งเล่นสนุกๆ แต่ต้องเป็นการฝึกเพื่อพัฒนาทักษะ ข้อที่ 2สำคัญมากครับ ห้ามเลิกกลางคัน คุณแองเจล่าบอกว่ากฎข้อนี้มีไว้เพื่อสอนให้รู้ว่า เราจะไม่ตัดสินใจล้มเลิกในวันที่แย่ ถ้าลูกเรียนบัลเล่ต์แล้วโดนครูดุหรือเจ็บเท้า จะขอลาออกวันนี้ไม่ได้ครับ ต้องรอให้จบคอร์ส จบเทอม หรือหมดฤดูการแข่งขันก่อน เมื่อถึงเวลานั้น ถ้าหัวใจบอกว่าไม่ใช่จริง ๆ ค่อยเปลี่ยนไปทำอย่างอื่น ข้อนี้แหละครับ ที่จะฝึกนิสัยกัดไม่ปล่อยให้กับคน ฝึกให้เขารู้ว่าความอึดอัดใจเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการเรียนรู้ ไม่ใช่สัญญาณให้หยุด และข้อสุดท้ายข้อที่ 3 คุณเป็นคนเลือกเรื่องยากนั่นเอง พ่อแม่หรือหัวหน้าไม่มีสิทธิ์บังคับว่าต้องทำอะไร เพราะ grit ที่แท้จริงต้องมาจากความสนใจข้างใน ถ้าโดนบังคับมันคือการฝืนใจ ไม่ใช่ความทรหดครับ
ลองนึกภาพดูนะครับ ถ้าเรานำกฎนี้ไปใช้ในออฟฟิศ ให้พนักงานทุกคนเลือกโปรเจกต์ท้าทายหนึ่งอย่างที่เขาอยากทำ เราในฐานะหัวหน้าสนับสนุนเต็มที่ แต่มีข้อแม้ว่าห้ามทิ้งงานกลางทาง ต้องทำให้จบโปรเจกต์แล้วค่อยมาประเมินกัน แค่นี้เราก็กำลังสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่มี grit แล้วครับ แต่นั่นแหละครับ ทั้งหมดที่เราคุยกันมา ตั้งแต่ความชอบ การฝึกฝน เป้าหมาย จนถึงการสร้างสภาพแวดล้อม สุดท้ายแล้วมันจะพาเราไปสู่จุดไหน และสำหรับคนที่รู้สึกว่าตัวเองไม่มีพรสวรรค์เลย หนังสือเล่มนี้มีบทสรุปที่เหมือนแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์รอคุณอยู่ครับ ช่วงหน้าช่วงสุดท้ายของเรา ผมจะมาสรุปขมวดปมทั้งหมดว่าทำไมพรสวรรค์ถึงเป็นแค่จุดเริ่มต้น และทำไมคนธรรมดาอย่างเราๆถึงมีสิทธิ์ที่จะประสบความสำเร็จได้มากกว่าอัจฉริยะ ห้ามพลาดนะครับ เดี๋ยวกลับมาพบกันครับ
เอาละครับ เราเดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของหนังสือเล่มนี้กันแล้ว เมื่อกี้ผมทิ้งท้ายไว้ว่าทำไมคนธรรมดาอย่างเราถึงมีสิทธิ์ประสบความสำเร็จได้มากกว่าอัจฉริยะ คำตอบมันซ่อนอยู่ในสมการความสำเร็จของคุณแองเจล่า ดักเวิร์ธครับ เธอค้นพบว่าพรสวรรค์นั้นมีจริงครับ ไม่เถียงเลย แต่สมการของเธอเขียนไว้อย่างนี้ครับ 1. พรสวรรค์คูณความพยายามเท่ากับทักษะ และ 2. ทักษะคูณความพยายามเท่ากับความสำเร็จ คุณเห็นอะไรในสมการนี้ไหมครับ ตัวแปรเดียวที่โผล่มาถึง2ครั้งคือความพยายามครับ พรสวรรค์อาจจะทำให้เราเรียนรู้ได้เร็วในช่วงแรก ทำให้เราได้ทักษะมาครอง แต่ถ้าเราหยุดอยู่แค่นั้น ทักษะที่มีก็จะเป็นแค่ศักยภาพที่ซ่อนอยู่เฉยๆ ไม่เกิดผลลัพธ์อะไร ต้องเอาความพยายามใส่เข้าไปอีกรอบครับ ถึงจะเปลี่ยนทักษะให้กลายเป็นความสำเร็จที่จับต้องได้ เพราะฉะนั้นถ้าใครเคยน้อยใจว่าเราหัวไม่ดี เรียนรู้ช้า หรือไม่มีแต้มต่อเหมือนคนอื่น ขอให้รู้ไว้เลยครับว่า ในระยะยาว คนที่มีความพยายามมากกว่า จะแซงหน้าคนที่มีแค่พรสวรรค์แต่ขาดความอดทนได้เสมอ เพราะความพยายามมันนับคะแนนให้คุณถึง2เด้งนั่นเองครับ และนี่คือหัวใจสำคัญของคำว่า grit ครับ ชีวิตไม่ใช่การวิ่ง100 เมตรที่วัดกันที่ความเร็วในการออกตัว แต่มันคือการวิ่งมาราธอน คนที่ชนะไม่ใช่คนที่วิ่งเร็วที่สุดในกิโลเมตรแรก แต่คือคนที่ยังคงก้าวเท้าวิ่งต่อไปเรื่อยๆ แม้จะเหนื่อย แม้จะท้อ หรือแม้จะล้มลงไปบ้าง แต่ก็ลุกขึ้นมาวิ่งต่อจนถึงเส้นชัย ชื่อหนังสือภาษาไทยของเล่มนี้ตั้งไว้ดีมากครับ สิ่งที่ต้องมีเมื่อคุณไม่มีแต้มต่อในชีวิต ผมอยากจะบอกคุณผู้ฟังว่า แต้มต่อที่ดีที่สุดไม่ใช่เงินทอง ไม่ใช่เส้นสาย และไม่ใช่สมองระดับอัจฉริยะ แต่มันคือหัวใจที่ยอมแพ้ของคุณต่างหากครับ ถ้าคุณฟังมาถึงตรงนี้ แล้วรู้สึกไฟลุกโชน อยากจะเริ่มสร้าง grit ให้ตัวเอง ไม่ต้องรอช้าครับ เริ่มจากเรื่องเล็กๆก่อนก็ได้ ตั้งเป้าหมายอะไรสักอย่างคุณชอบ ไม่ต้องยิ่งใหญ่ระดับเปลี่ยนโลก เอาแค่ว่าสัญญากับตัวเองจะทำมันให้สำเร็จ แล้วกัดไม่ปล่อย วันที่เหนื่อย วันที่เบื่อ ให้บอกตัวเองว่า นี่แหละคือบททดสอบของมาราธอน แล้วก้าวต่อไปอีกสักนิด สำหรับใครที่อยากเจาะลึกรายละเอียด อยากเห็นกราฟ หรืออ่านเรื่องราวสร้างแรงบันดาลใจจากเคสตัวจริงที่อยู่ในหนังสือ ผมแนะนำให้หาหนังสือฉบับเต็มมาอ่านนะครับ มันจะช่วยเติมไฟให้คุณได้อีกเยอะมาก ผมแปะลิงก์สั่งซื้อไว้ให้ในคำบรรยายแล้วครับ ลองกดเข้าไปดูได้เลย หวังว่าเนื้อหาในวันนี้จะช่วยเติมพลังให้คุณพร้อมออกไปสู้กับทุกอุปสรรคนะครับ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดตอนต่อไป แล้วพบกันใหม่ใน episode หน้า สำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนมีหัวใจที่ทรหด และมีความสุขกับการวิ่งมาราธอนในแบบของคุณครับ